เนี่ยดู 1,900เฮ้ย มันบอกว่าอะไรวะไม่ใช่กล่องสุ่ม ไม่มี Android ไม่มีอุปกรณ์พวกเฮียเนี่ยพวกเฮียเนี่ยคือไม่มีเว้ยไม่มีมันบอกว่าไม่มี ตามกติกานะมันจะให้นี่มันบอกอยู่เนี่ยตามกติกาได้รับเป็น iPhone 14ได้รับแน่นอนตอนมันพูดอยู่ในไลฟ์นะ แน่นอนแจก300เครื่องแจก300เครื่อง คือกูคือหนึ่งในนั้นด้วยมีชื่ออยู่ บอกว่าได้แน่นอนกูถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีกว่าจะได้จริงเหรอวะ บอกได้แน่นอนเนี่ยมีการส่งเฮียอะไรมาให้กูดูอีกเนี่ย tiktok เฮียเฮียนี่เลยเนี่ย ดูเนี่ย กูรู้เลยว่าไม่ใช่แน่ๆเลย มันบอกว่าไม่มีของพวกเฮียเนี่ยแต่ อะไรเนี่ยมันให้อะไรกูมาวะเนี่ย แบบนี้กูแจ้งได้ไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ย มึงบอกเองนะว่าไม่ใช่กล่องสุ่ม บอกเองอ่ะ อะไรวะเนี่ย บอกว่าไม่ใช่กล่องสุ่มแต่นี่มันกล่องสุ่มชัดๆเลย หลอกชัดๆเลยแบบนี้ ต้องแจ้งความครับแบบนี้แจ้งแล้วไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำเรื่องก่อน
ประกาศรายชื่อหน้าไลฟ์สด
ดูดู
สำหรับคนที่ได้
เอา พูดเหมือนกันเป๊ะเลย
14 Pro Max นะครับ
พูดเหมือนกันเป๊ะ
คนที่มีรายชื่อ
ดู
ให้ลูกค้าแคปหน้าจอ
เหมือนกันละคนที่มีรายชื่อเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ใช่กล่องสุ่มนะไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่น
ส่งชื่อที่อยู่ ในบ้านเขียวได้เลย
มี Android ไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแต่
นะครับ
iPhone 14นะ
คนที่มีรายชื่อหน้าไลฟ์สดคือคนที่ได้รับ 14 Pro Max
พอแอดไปในบ้านเขียวมันเพิ่มมันจะ พูดว่า
ให้ลูกค้าแคปหน้าจอส่งชื่อที่อยู่
ตามกติกาเราจะได้ iPhone 14นะดูหลอกโคตรหลอกเลยดู
ในบ้านเขียวได้เลยใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมา
โคตรหลอกอะดู
ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมา
พูดอย่างเงี้ยเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะ
เตรียมตัวครับ ราคาอย่าตกใจนะครับ ราคาวันนี้ผมให้ปลายทางและเดินทางฟรี 1,900 ครับพี่ครับ 1,900 ใครจะรับพิมพ์ 1900 slash ชื่อครับ
เหมือนกันเลย 1900เหมือนกันเป๊ะเลย
พิมพ์ครั้งเดียวนะครับ คนไหนพิมพ์ซ้ำผมไม่ให้
เหมือนกันเป๊ะ
พิมพ์ครั้งเดียว
เนี่ยมันให้ทำตามกิจกรรมมาดู
คนไหนพิมพ์ซ้ำ ผมไม่ให้ เริ่มครับ เริ่มเลยครับ ใครที่มีรายชื่อรับ 14 Pro Max
อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเหมือนกันเป๊ะเลยมึง
ทุกคน ตบมือครับ
เหมือนกันเป๊ะ อย่างนี้เลย
เริ่มเลยฮะ เริ่มเลยครับ เริ่มเลยครับคุณลูกค้า 1900 slash ชื่อพิมพ์มาเลยครับ
มึงเละแน่บอกไว้เลย
พิมพ์มาเลยครับ 1900 slash ชื่อพิมพ์มาเลยนะครับ
เหมือนกันเป๊ะพูดเหมือนกันเป๊ะ
พี่แพรหนึ่งเครื่อง พี่ต่อหนึ่งเครื่อง แอมหนึ่งเครื่อง โตหนึ่งเครื่องทรายหนึ่งเครื่อง
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเอ่ยชื่ออย่างเงี้ยเลย
โจหนึ่งเครื่อง โบ๊ทหนึ่งเครื่อง
เหมือนกันเป๊ะเลยมึง
พีทหนึ่งเครื่อง บลีทหนึ่งเครื่อง วิชูหนึ่งเครื่อง ฟ้าหนึ่งเครื่องนายหนึ่งเครื่อง
หรือมันเอาคลิปเก่ามาเนี่ย
มีนหนึ่งเครื่อง
มาไลฟ์สดอ่ะ
ลีหนึ่งเครื่อง นุชหนึ่งเครื่อง ยุทธหนึ่งเครื่อง รัชนีกรหนึ่งเครื่อง เมฆหนึ่งเครื่อง
อย่างนี้เลยมึงอย่างนี้เลยเป๊ะเลย
หน่อยหนึ่งเครื่องนิ้งหนึ่งเครื่อง อันหนึ่งเครื่อง
เดี๋ยวปิดละ
ป้อมหนึ่ง confirm รุ่นที่คุณสั่งซื้อ และรุ่นที่คุณจะได้รับ เพื่อเป็นการ confirm นะครับ คุณมานีเอาไปหนึ่งเครื่อง โคกซ่าเอาไปหนึ่งเครื่อง
confirm อ่ะบอก confirm ได้อ่ะ
นายเอาไปหนึ่งเครื่อง
confirm อ่ะ
ปลายทางให้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ แอดมินเริ่มจับเวลา 30 วิครับ พี่พัศวีเอาไปหนึ่งเครื่อง แคปจอ บ้านเขียวตามนี้เลยนะ บ้านเขียวตามนี้มีตัวนำหน้าด้วยนะ นะครับ
อย่าไปเชื่อนะโดนแล้วมันหลอก
20 วิ พี่จิตรกรเอาไปหนึ่งเครื่อง
เอา Google กู
นับ 10 9
อะไรวะนับอะไร
8 7พี่บอสเอาไปหนึ่งเครื่อง พี่แต่เอาไปหนึ่งเครื่อง พี่ปูเอาไปหนึ่งเครื่องนี่ผมอ่านรายชื่อแบบนี้เลยชัดเจนนะครับ ใครได้คือรู้ผลทันที นับ6นับ5นับ4นับ3นับ2และนับ1
ไม่ไงไม่ได้ถ่ายช่วงที่มันพูดไอ้นี่
พี่ยาโย 77เอาไปหนึ่งเครื่อง
ที่ว่าไม่มีกล่องสุ่มไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจาก iPhone อ่ะมันพูดลืมถ่ายไว้
พี่เมย์เอาไปหนึ่งเครื่องและส่งสัญญาณ ปิดครับปรบมือครับ
จบแล้วไลฟ์จบแล้ว
หวานเจี๊ยบ ลูกค้าครับ คนที่มีรายชื่อนะครับ ได้รับ 14 Pro Max
นะคนที่มีรายชื่ออย่างนี้เลยเหมือนกูเลยมึงเป๊ะ
มีคำว่ายินดีด้วยติดหน้ากล่อง คนที่มีรายชื่อได้รับ 14 Pro Max
อย่างนี้เลย
พิมพ์รุ่นที่คุณสั่งซื้อมาครับ
ในสิ่งที่กูได้มาคืออะไรวะเนี่ย
พิมพ์ 14 PM ขึ้นมา เพื่อ confirm รุ่นที่คุณสั่งซื้อปรบมือครับ
confirm แล้วสิเขา confirm ด้วยว่าได้จริงอ่ะ
พิมพ์ 14 PM ขึ้นมาเลยครับ นั่นคือรุ่นที่คุณไดู้รับ
ด
ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยฮะ
ยินดีพ่อมายินดี
ยินดีกับคนที่มีรายชื่อด้วยครับ ยินดีกับคนที่มีรายชื่อด้วยนะครับ รับ 14 Pro Max ทุกคนไม่ต้องลุ้นไม่ต้องสุ่มนะฮะ ไม่มีการลุ้น ไม่มีการสุ่ม ไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ ไม่มีบวกเพิ่มนะ พี่ชาคริตนะครับ เรียบร้อยครับ พี่ชาคริตครับ อ่ะ ลูกค้าครับ ใครที่ได้ไปแล้วรอบนี้ ผมขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้ กดติดตามไว้ เดี๋ยวมาเจอกันรอบที่ 2 ครับ
รอบที่ 2 มึงก็อย่างนี้แหละเนี่ย มาอย่างนี้แหละ เหมือนกันเป๊ะ
พักสักครู่ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน ยินดีกับผู้โชคดีในไลฟ์สดนี้ด้วยครับ
เหรอ